Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต เปิดมุมมอง เสริมประสบการณ์ และแรงบันดาลใจ เพื่อการศึกษาและการใช้ชีวิต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED มาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับ เซ็นทรัลกรุ๊ป อีกหนึ่งภาคเอกชนที่เห็นความสำคัญ และต้องการขับเคลื่อนการศึกษาไทย ร่วมแบ่งปันความรู้โดย คุณสุธาสินี สุภสิริสิน กับเรื่อง ครูโค้ชครูปรับ เด็กเปลี่ยนตอนที่1
สวัสดีค่ะ สุธาสินี สุภสิริสินนะคะ หรือเรียกว่าพี่แอนก็ได้นะคะ พี่แอนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนจากเซ็นทรัลกรุ๊ปค่ะ วันนี้นะคะก็มีความยินดีที่ได้มาพบกับทุกท่านนะคะ ในรายการ Connext ED Learning Zone นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการปรับเปลี่ยนบทบาทค่ะ จากครูสอนเป็นครูโค้ชทั้งครูสอนและครูโค้ชมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องของการเป็นครูโค้ชนะคะ เรามาดูก่อนว่าเพราะอะไรพวกเราถึงต้องเรียนรู้เรื่องของการเป็นครูโค้ชนะคะ ก็คือว่าในศตวรรษที่ 21 หรือโลกณปัจจุบันเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องศตวรรษที่ 21 แล้วค่ะ ทักษะที่จำเป็นนะคะคืออะไรบ้าง ทักษะที่จำเป็นนะคะก็จะมีเรื่องของทักษะเรื่องของ unlearn นะคะ ทักษะเรื่องของ growth mindset การคิดเชิงเติบโต ทักษะในเรื่องของ self learning ทักษะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือทักษะเรื่องอารมณ์ค่ะ จะเห็นว่านะคะทักษะที่ องค์กรภาคเอกชน และหน่วยงานที่ต้องการรับบุคลากรเข้าทำงานนะคะ จะเห็นว่าเขาไม่ได้สะท้อนถึงทักษะเรื่องของความรู้เลยนะคะ เขาจะเน้นเรื่องของ skill เป็นที่ตั้ง ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะสอนให้บุคลากรของเราเยาวชนของเราเนี่ยเขามีทักษะต่างๆ ตามที่มันจะตอบโจทย์การทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจึงจำเป็นค่ะที่บทบาทของครูจะต้องเปลี่ยนจากครูสอนเป็นครูโค้ชซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลนะคะหรือว่าระดับประเทศบริหารประเทศก็มองเห็น จึงได้มีการทำในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติค่ะน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยในหัวข้อเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะในข้อ 4.3.2 นะคะ ตรงนี้จะเห็นเลยว่าเขาขึ้นว่าการเปลี่ยนโฉมบทบาทจากครูให้เป็นครูยุคใหม่นะคะ ปรับบทบาทจากครูสอนเป็นครูโค้ชเป็นผู้อำนวยการการเรียนการสอนนะคะ เห็นไหมคะว่า ครูสอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับบทบาทนะคะ เพราะอะไรคะ เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการกระตุ้น แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ แนะนำวิธีเรียนเนี่ยให้มันสอดคล้องกับโลกณปัจจุบันด้วยนะคะ อันนี้คือนโยบายของรัฐบาล มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED ก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารและก็คุณครูนะคะ รวมไปถึงการที่เราพูดกันมาอยู่เสมอเรื่องของ Child Centric ถามว่า Child Centric คืออะไร Child Centric เนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องสอนให้เขาเนี่ยเข้าใจใน 5 กระบวนการค่ะ เราจะทำอย่างไรให้เด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวคุณครูเองเนี่ยรู้จักการตั้งคำถามเป็น ค้นหาคำตอบได้ ลงมือทำ อภิปรายด้วยเหตุผล และสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ในการที่จะรู้ที่มาที่ไปในสิ่งที่เขาได้ลงมือทำนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะระดับประเทศชาติ ระดับการทำงานของพวกเราในโครงการ Connect ED เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะ เรามาดูกันว่าแล้วบทบาทของครูกับความเป็นโค้ชเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ในอดีตนิดนึงค่ะว่า มันจะมีเรื่องของเลเวลของการพัฒนานะคะ ในยุคที่มนุษย์เราเกิดขึ้นมานะคะ แล้วเริ่มมีสังคมนะคะ มีเรื่องของการมีผู้มีอำนาจนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากการที่เราเป็น blamer คืออารมณ์แบบเหมือนกับเรื่องของการกดขี่นะคะ พัฒนามาเป็นเรื่องของ commander นะคะ คือก็ยังจะเน้นเรื่องของคำสั่งนะคะ บอกให้ซ้ายก็คือต้องซ้าย บอกให้ขวาก็คือขวานะคะ ทีนี้ถัดจาก commander คือ teacher ทุกคนเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยในความเป็น teacher ในความเป็นครูของพวกเราอะค่ะ บางทีเราอาจจะติดวิธีคิดในเชิงของ commander ขึ้นมาอยู่บ้าง แต่ในขณะเดียวกันทุกคนจากสไลด์นี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเหนือ teacher ขึ้นไปก็คือคำว่าโค้ชเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น teacher กำลังอยู่คาบเกี่ยวค่ะ ระหว่างการเป็นคำสั่งกับการเป็นโค้ชเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าอะไร สะท้อนให้เห็นว่าความเป็นครูของทุกคนนะคะสามารถที่จะพัฒนาขยับขึ้นจากความเป็นครูเนี่ยแบบ commander แบบสั่งเนี่ยให้มาเป็นครูแบบครูโค้ชได้นะคะ แล้วเหนือครูโค้ชขึ้นไปคืออะไรคะ facilitator facilitator ซึ่งแปลว่าผู้อำนวยการการสอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่แอนขอพูดในส่วนของแค่ 4 ขั้นนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของข้างบนอย่าเพิ่งไปกังวลถึงนะคะว่าเรามาโฟกัสในการที่จะปรับบทบาทของเราก่อนนะคะ จาก Teacher ให้เป็นโค้ชและ Facilitator ได้อย่างไร และหลายคนอาจจะถามอีกว่า เดี๋ยวก่อน ฉันอะเป็นครูมา 40 ปี 30 ปี หรือเราก็เรียนครูมาแบบนี้มาตั้งนมนานแล้วนะ จะให้เราเปลี่ยนบทบาทจากครูแบบ สอนสั่งอยู่ในห้องเรียนอย่างเงี้ยให้เป็นโค้ชเราเปลี่ยนไม่ได้หรอก ซึ่งจริงๆแล้วเราเปลี่ยนได้นะคะ เราเปลี่ยนได้อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องของเซลล์สมองเลยค่ะทุกคน เซลล์สมองตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเขามีความสามารถพิเศษในการที่จะเชื่อมโยง ตัวประสาทใหม่ๆ วิธีการคิดหรือการลงมือทำอะไรใหม่ๆ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ในทฤษฎีที่เขาบอกว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเนี่ยให้ทำ 21 วันอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะเกิดพฤติกรรมใหม่ได้นะคะ ดังนั้นการโค้ชการปรับเปลี่ยนตัวเองจากครูสอนเป็นครูโค้ชเนี่ยค่ะ ก็ต้องเชื่อมั่นว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ เซลล์สมองของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ จะช่วยให้พวกเราสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้ เราสร้าง neuron ใหม่ๆนะคะ ให้เขาเกิดการเชื่อมโยงใหม่ๆ ความเป็นครูแล้วก็ความเชื่อมโยงอันเดิมอะค่ะในสมองอะมันไม่ได้ถูกลบทิ้งหรือหายไปไหน แต่มันสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มเติมเพื่อให้เกิดศักยภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้แหละค่ะ คือหลักการและกลไกการทำงานของสมองของพวกเราทุกคนนะคะ คราวนี้มาดูว่าแล้วการที่ เป็นครูสอนกับครูโค้ชเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มาดูสไลด์นี้กันค่ะ สไลด์นี้เป็นเรื่องของแมทริกนะคะ จะมีแกนแนวตั้งและก็แนวนอนนะคะ แนวตั้งทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการถามนะคะ แล้วก็การสอนหรือวงเล็บจริงๆว่าคือการบอกนะคะ ส่วนแนวนอนค่ะ จะเป็นเรื่องของทางซ้ายจะเป็นเรื่องของการปัญหานะคะ ส่วนทางขวาจะเป็นเรื่องของทางออก ในส่วนของการที่บอกว่าเป็นการสอนทางออกหรือบอกทางออกเป็นใครบ้าง เป็นตามนี้เลยค่ะ ก็มีตั้งแต่ teaching คือการสอนนะคะ เป็นเรื่องของ training การฝึกอบรมนะคะ mentoring เรื่องของการเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็เป็นเรื่องของ advising ก็คือการที่เขาจะมีบทบาทหน้าที่สำคัญคือการสอนทางออก เธอต้องเป็นอย่างนั้นสิ เธอต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ท่องแบบนี้นะ อันนี้เธอจำแบบนี้นะ นี่คือการบอกทางออกหรือการสอนทางออกนะคะ กระบวนการตรงนี้ผู้เรียนรู้จะไม่ได้เกิดการคิดอะไรเลยนะคะ มาดูในโหมดที่2ค่ะ เป็นการสอนปัญหา สอนปัญหาคือใคร สอนปัญหาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแนวของผู้บริหารเจ้านายนะคะ หรือว่าที่ปรึกษา ก็จะสอนว่าปัญหาเรื่องนี้ คุณจะทำยังไง เกิดปัญหานี้ขึ้นได้อย่างไร ก็จะเป็นการแบบบอกหรือพูดถึงโฟกัสแต่ปัญหา แต่ว่าไม่ได้มีทางเลือกหรือแนวทางในการแก้ไขอะไรต่างๆมาให้ บอกว่าให้เราไปคิดเอาเองนะคะ นี่คือลักษณะของการเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษา มาในส่วนที่3ค่ะ เป็น counseling ก็คือเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานะคะ ที่ปรึกษาคืออะไร ที่ปรึกษาเขาก็จะถามค่ะ เขาใช้คำถามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาถามหาปัญหา ในอดีตคุณเคยเป็นอย่างไร เพราะเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เจอมาแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหม ผลกระทบเธอเลยเป็นอย่างนี้ มันก็วนอยู่กับปัญหาอย่างนั้นนะคะ ไม่มีวันสิ้นสุด เราก็รู้สึกว่าเราก็ข้ามปัญหาไม่ได้สักที บางคนอาจจะไม่ได้อยากจะไปแตะอะไรกับปัญหาของตัวเองมากมายนักเนาะ เราอยากจะแบบหลุดพ้นกับมันอะแต่พอเราไปจมกับมันเยอะๆอะค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ความเป็นโค้ชนะคะแตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเรื่องของ coaching นะคะ coaching ing ในที่นี้ค่ะ แปลว่าการโค้ชนะคะ ในส่วนของการที่ คนที่เป็นโค้ชอะค่ะเราก็จะเรียกว่าโค้ชเฉยๆนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่เราจะเข้าไปสอนเขาไปเรียนรู้กับเขาหรือกลุ่มนักเรียนนะคะถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า coachee นะคะ coachee ก็คือผู้ถูกโค้ชนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยการโค้ชอะค่ะคือการถามหาทางออกและก็ทางเลือกนะคะในการถามหาทางออกและทางเลือกตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเปิดโอกาสให้เขาอะค่ะได้เห็นตัวเองมองเห็นปัญหา มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาผ่านกระบวนการตั้งคำถามต่างๆถ้าเราทำแบบนี้แล้วจะเกิดประโยชน์อะไรจาก coachee นะคะ coachee เขาก็จะได้ในเรื่องของการมีความมั่นใจค่ะเมื่อครูให้พื้นที่นะคะเมื่อโค้ชให้พื้นที่ coachee ในการที่จะตอบคำถามหรือมองทางออกต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าฉันมีโอกาสนี้เหรอฉันสามารถทำตรงนี้ได้ใช่ไหม นะคะเพื่อให้อะไรคะ coachee เขาเกิดประสิทธิภาพในตัวเองนะคะเขาได้มองเห็นศักยภาพของตัวเองตรงนี้ค่ะที่สำคัญมากๆในเรื่องของการที่เราควรจะทำอย่างไรให้ บุคลากรของประเทศชาตินี้เกิดเห็นศักยภาพของตัวเองเพราะเมื่อเราเห็นศักยภาพของตัวเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถทำหน้าที่หรือทำสิ่งต่างๆที่เราชอบหรือที่เราถนัดเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์แอนเชื่อเลยนะคะว่าการเกิดประโยชน์ในศักยภาพของตนเองเนี่ยค่ะมันจะไม่ได้เกิดประโยชน์เพียงแค่คนคนนั้นศักยภาพของทุกคนจะสามารถแผ่ขยายเผื่อแผ่ไปจนถึงบุคคลรอบข้างและสร้างประโยชน์ร่วมกันได้นะคะที่สำคัญผ่านอะไรคะผ่านเรื่องของการเรียนรู้และพัฒนาค่ะมันก็จะเป็นการก้าวกระโดดแล้วก็ขึ้นบันไดไปทีละขั้นเลยค่ะทุกคนก็จะมีบันไดเป็นของตัวเองและบันไดบางขั้นเราก็แค่เชื่อมโยงนะคะไปกับบันไดของผู้อื่นหรือเราลงมาช่วยคนข้างล่างได้ด้วยแล้วเราก็พัฒนาตัวเองต่อขึ้นไปได้เรื่อยๆ ไปจนถึงขนาดที่ว่ามันสามารถที่จะยกระดับคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในโรงเรียนนะคะในองค์กรหรือระดับประเทศชาติหรือระดับโลกก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการโค้ชนะคะ การโค้ชหรือ coaching เนี่ยนะคะ เราเน้นความสำคัญมาก บทบาทของครูคือตรงนี้เลยค่ะ มีหน้าที่เรื่องของการสร้างแรงจูงใจนะคะ โค้ชดึงศักยภาพนะคะ พัฒนาสร้างทักษะแล้วก็สนับสนุนที่ผ่านมาในบทบาทของครูค่ะ ก็จะเน้นทางฝั่งขวานะคะ ก็คือเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำเท่านั้นเองถูกไหมคะ แต่ณปัจจุบันมันไม่เพียงพอค่ะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดึงศักยภาพของผู้เรียนนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปดึงศักยภาพของผู้เรียนได้อะอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ตัวคุณครูทุกท่านเองนั่นแหละค่ะก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงเช่นเดียวกันและครูจำเป็นที่จะต้องดึงศักยภาพของตัวเองมีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองเพื่อที่จะใช้ศักยภาพของตัวเองนั้นไปดึงศักยภาพของผู้เรียนในห้องเรียนนะคะครูไม่ได้ดูแลนักเรียนแค่คนหรือ2คนเท่านั้นถูกไหมคะดังนั้นในห้องเรียนเนี่ยมีนักเรียนที่มีความหลากหลายอย่างน้อย10กว่าคน20กว่าคนตรงนี้เนี่ยหรือบางห้องเรียนอาจจะถึง50กว่าคนก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นบทบาทของความเป็นครูโค้ชอะค่ะจะช่วยให้ครูอะทำให้การเรียนการสอนในห้องเรียนสนุกและทำให้เด็ก10กว่าคน20กว่าคนหรือ50กว่าคนตรงนั้นน่ะมีส่วนร่วมในห้องเรียนด้วยนะคะยุคนี้เป็นยุคของการเรียนรู้ใช่ไหมคะคุณครูหลายๆท่านเนี่ยที่ผ่านสถานการณ์โควิดมาก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็มีลูกหลานนี่แหละค่ะที่ช่วยสอนเรื่องเทคโนโลยีให้เราเพราะฉะนั้นวันนี้ความรู้นะคะหาได้ทุกที่และทุกคนก็มีความรู้ไม่ได้แตกต่างกันแค่เป็นความถนัดของแต่ละคนแล้วก็แต่ละช่วงวัยด้วยนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะเราก็บอกได้เลยว่าเรื่องของวิธีคิดนะคะเรื่องของวิธีคิดน่ะมันเป็นเรื่องที่สอนกันไม่ได้จริงๆนะคะแต่มันสามารถโค้ชได้โค้ชให้เขารู้จักหาวิธีคิดเป็นของตัวเองหาวิธีทางออกหาวิธีการที่จะเข้าใจแล้วตีโจทย์ตีปัญหาของเขาแตกและสามารถที่จะพบทางสว่างหรือทางที่ดีที่สุดสำหรับการเลือกของเขาเองได้นะคะนี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นครูโค้ชค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องของการโค้ชนะคะมีบทบาทสำคัญอย่างไรในห้องเรียนนะคะที่ผ่านมาค่ะเข้าใจว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยชินกับการที่จะเป็นฝั่งขวานะคะก็คือเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำเป็นหลักเลยใช่ไหมคะเช่นเธอเปิดหน้านี้ท่องตามซิในหนังสือเขียนว่าอะไรนะคะหรืออ่านตามครูหรือ เธอบวกเลขอันนั้นอันนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือเป็นการให้ความรู้ตรงๆเลยแล้วก็ให้คำแนะนำเธอทำผิดเธอทำถูกมันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะแต่เมื่อเราเอาบทบาทของความเป็นโค้ชค่ะเข้ามาสู่ห้องเรียนนะคะจะช่วยอะไรได้บ้างหัวใจสำคัญค่ะครูต้องชวนเด็กนะคะที่จะช่วยให้เขาเนี่ยเกิดแรงจูงใจค่ะแรงจูงใจในที่นี้หมายถึงอะไรแรงจูงใจในการอยากรู้อยากเรียนนะคะในห้องเรียนแรงจูงใจที่จะทำให้เขาเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพราะอะไรเขาถึงต้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะแรงจูงใจในการเรียนวิชานั้นๆนะคะหัวใจสำคัญตรงนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะจากนักเรียนที่ไม่อยากจะเรียนจะทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อมันเชื่อมโยงกับประโยชน์หรือเขาจะได้เรียนรู้หรือเขาจะได้ความรู้หรือเขาจะได้ทักษะอะไรจากการเรียนวิชานี้นะคะในเรื่องของการโค้ชเนี่ยก็จะควบคู่กันไปนะคะในกรณีที่เห็นภาพชัดๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของการที่เมื่อนักเรียนนะคะไม่มีความเข้าใจหรือสงสัยหรือเขาทำผิดนะคะคุณครูสามารถที่จะใช้ความเป็นโค้ชนะคะในการชวนเขาคุยเพื่อให้เขาเข้าใจนะคะยกตัวอย่างเคสหนึ่งของโรงเรียนหนึ่งนะคะว่า คุณครูเนี่ยเป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของระดับเด็กมัธยมต้นนะคะม.1 ทีนี้ปัญหาคือว่าเด็กนักเรียนในห้องอ่ะไม่มีใครอยากเรียนคณิตศาสตร์เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคิดเท่าไหร่เขาก็คิดไม่ออกเขาก็คิดผิดทำผิดทำผิดเมื่อเขาทำผิดครูก็แบบลงโทษด้วยการอะไรคะใช้ไม้เรียวใช่ไหมคะดุหรือเอาปากกาแดงอะค่ะกากบาทพอปากกาแดงเนี่ยกากบาทในสมุดของนักเรียนเยอะๆเข้ากลับบ้านไปคุณพ่อคุณแม่เปิดดูก็แบบว่า ลูกฉันเรียนอะไรทำไมลูกฉันถึงทำไม่ได้ทำไมลูกฉันถึงทำผิดเขาก็ไม่เข้าใจบางครอบครัวก็อาจจะแบบดุลูกซ้ำนะคะเด็กก็ยิ่งหดหู่เข้าไปอีก ฉันคงไม่เก่งฉันคงไม่ฉลาดฉันคงเรียนเรื่องนี้ไม่ได้กลายเป็นว่าถูกกดทับศักยภาพของตัวเองลงมานะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอคุณครูอะค่ะเขาได้เรียนรู้เรื่องของการเป็นครูโค้ชนะคะคุณครูก็เอาไปปรับใช้ ทุกคนทราบไหมคะว่า เส้นผมบังภูเขามากเลยค่ะหัวใจสำคัญที่นักเรียนในห้องเรียนเนี่ยที่เขาเรียนเลขไม่ได้อะค่ะ เป็นเพราะว่าเขาอะฟังภาษากลางอะได้ ไม่เข้าใจเสียทั้งหมดนะคะ เมื่อคุณครูใช้ภาษาท้องถิ่นภาษาพื้นเมืองสอนเขาในช่วงเวลาเสริมหลังเลิกเรียนเนี่ยค่ะเขาถึงได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอเขามีความเข้าใจนะคะพอเขามีความเข้าใจแล้วเขาทำได้ทำถูกเด็กๆรู้สึกยังไงคะเด็กๆรู้สึกมีความมั่นใจรู้สึกภูมิใจอ๋อเราก็ทำได้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการเรียนรู้ทุกอย่างมันไม่ได้ยากถ้าพวกเราผ่านมาได้เด็กๆสมัยนี้เขาก็ต้องผ่านได้เช่นเดียวกันแต่มันอยู่ที่วิธีการค่ะวิธีการจะทำอย่างไรให้เขาได้เข้าใจในเรื่องนั้นๆให้เขาได้รู้สึกว่ามันมีคุณค่าและก็มีประโยชน์สำหรับชีวิตเขาอย่างไรเห็นไหมคะนี่คือหัวใจสำคัญของการโค้ชนะคะในเรื่องของการดึงศักยภาพก็เช่นเดียวกันนะคะ สมัยนี้ยุคนี้นะคะก็จะเห็นเด็กๆนะคะที่เขาจะเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ยังเด็กเป็นเรื่องของการถ่าย TikTok นะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงเต้นทุกคนอาจจะเห็นเป็นความบันเทิงแต่จริงๆในความบันเทิงนั้นก็ได้ประโยชน์สำหรับเขาหลายๆอย่างนะคะหรือในเรื่องของการให้เด็กๆเนี่ยเขาได้มั่นใจว่าเขาสามารถที่จะ ทำลงมือไม่ว่าจะเป็นเกษตรพอเพียงนะคะเลี้ยงไก่เพาะเห็ดนะคะเลี้ยงปลาปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเขาเรียนรู้กระบวนการต่างๆเนี่ยเขาก็อ๋อฉันทำได้เราจะเคยมีคำพูดที่ว่าแบบปลูกต้นไม้จะต้องมือเย็นใช่ไหมคะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของมือเย็นนะคะถ้าแค่มีความรู้มีความเข้าใจตรงนี้แล้วเกิดการลงมือทำเรียนรู้ผิดเรียนรู้ถูกนะคะบางทีมันขึ้นอยู่กับอากาศบางทีมันขึ้นอยู่กับน้ำซึ่งเราต้องเรียนรู้ไปผ่านการลงมือทำเนี่ยค่ะมันถึงจะเห็นว่า ศักยภาพของเราเราทำอะไรได้บ้างเราจะได้เรียนรู้จักตัวเองได้จากเรื่องนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะ การพัฒนา การสร้างทักษะ แล้วก็การสนับสนุน อันนี้คือหัวใจสำคัญของครูโค้ชเลยค่ะ ที่กระบวนการต่างๆ ที่แอนพูดถึงเมื่อสักครู่นี้แหละ คือการช่วยให้เด็กเกิดการพัฒนาทักษะต่างๆ ในการที่เขาจะไปประยุกต์ใช้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทักษะเหล่านี้ค่ะ เราไม่ได้บอกว่าสอนเขาแล้วเขาจะได้ทักษะในเรื่องของอาชีพเท่านั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของการที่ทักษะเมื่อมันมีติดตัวค่ะ มันจะสามารถไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่างๆ ในการทำงานในองค์กร ในการทำงานระดับโลก มันสามารถประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ ทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะในการคิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆนะคะ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของการโค้ช คุณครูทุกท่านคะ วิธีคิดสอนกันไม่ได้จริงๆนะคะ แต่สามารถโค้ชได้ค่ะ แอนเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณครูทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ว่าถ้าคุณครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจอะค่ะว่า ฉันอยากจะเปลี่ยนบทบาท และฉันอยากจะเพิ่มบทบาทบางอย่างให้ตัวเองขึ้นมาเนี่ย แอนเชื่อว่าเราทำได้แน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ในส่วนของการเป็นครูโค้ชนั้นน่ะจะต้องมีทักษะอะไรบ้าง จะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน EP หน้าได้นะคะ แอนจะนำทักษะการโค้ชนะคะ มาแชร์ทุกท่านค่ะ และเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ในห้องเรียนของทุกท่านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอนต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED